คือตัวตัวจะใหญ่กว่านี้อีกใช่ไหมครับ นี่เพื่อนๆ
ทำเป็นอาชีพก็ได้
อันนี้คือกระรอก
ถ้าเริ่มต้นจากกลุ่มเนี้ย
โอเคไปยังไงขอบคุณมากครับ เพื่อนๆที่เป็นที่ที่มีรีสอร์ทเนี่ยฮะเพื่อนๆตัววันนี้เหรอ
แนะนำนะฮะ
เป็นสีอะไร สีเขียว นี่ราคาเท่าไหร่ นี่ราคา
ค้าจะซื้อที่อยุธยามากกว่า
เอาแบมือไหมเนี่ยฮะเนี่ยยัง
หรือไม่ก็ถ้าบางคนเขาก็จะซื้อตัวพ่อแม่พันธุ์สอง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแสงแสง ดูความสวยงามนะฮะ นี่ผมให้ดูเลย นะฮะนี่คือปลากัดหม้อนะฮะเพื่อนๆ นะเอาเพื่อนๆ
พอใจร้อย
คือความสุขเนี่ย ความสุขในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยเพื่อนๆจะ
มีสอง
หมดไปอ่า คือถ้าเป็นทะเลทรายก็จะมีสองเพศ
อันนี้คือเขา
อันนี้คือปกติใช่ไหม
แล้วเราจะรู้ได้
ซึ่งน่ารัก คนละแบบ นะเพื่อนๆอยากได้แบบไหน
ไม่รับปรึกษานะคะ
นี่ผมบอกบอกเพื่อนๆเลยห้ามเลยนะ <laughs> ต้องแมวอย่างเดียวนะนี่ ผมให้ดูเลยนะ นี่ ดูเมียแคทความน่ารักของเมียแคท นี่ที่ร้านวางแองได้ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพวกผมอีกแล้วนะฮะนายโดนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะฮะเหมือนเดิมที่เดิมวันเสาร์อาทิตย์นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรให้เพื่อนๆดูบ้างครับ เนี่ยเพื่อนๆเราอยู่ที่เดิมที่เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวทุกอาทิตย์อันเนี้ยเราจะเริ่มตรงนี้วันนี้ผมอ่ะจะเริ่มยาวๆไปถึงข้างในเลยนะฮะเนี่ยเหมือนเดิมตรงเนี้ยใครหาปลาพวก ปลาสองปลาสอดสีสวยๆสีแปลกๆเนี่ยมาร้านพี่เขาได้นะฮะเพื่อนๆก็มาแบบสบายๆมานั่งตักปลาดูนะฮะนี่เพื่อนๆดูมีทั้ง ปลาฮอลันดาเป็นปลาทองยักษ์ด้วยนะฮะเพื่อนๆเนี่ยมีปลาสอดตัวใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆขออนุญาตนะพี่นี่ปลาสอดสวยงามมากเลยฮะเพื่อนๆมาวันอาทิตย์เนี่ยหรือว่าทุกวันเนี่ยพี่เขาจะอยู่ตรงนี้นะฮะเพื่อนๆมาดูได้ขอบคุณมากครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะฮะเพื่อนๆตรงเนี้ยมันจะมีทั้งปลาทั้งอะไรแต่ตอนเนี้ยพวกปลากัดเนี่ยจะเป็นที่นิยมมากเลยนะฮะ เนี่ยแล้วก็นี่ ร้านนี้นะโอ้ใครบอกว่ากระรอกไม่มีมีนะฮะแต่เป็นตัวใหญ่ที่ น่าจะเชื่องแล้วพอสมควรนะฮะเนี่ยเพื่อนๆดู นี่ใครอยากหากระรอกมาตรงนี้ได้นะฮะ นะฮะ
มีแนวใหม่
มีแนวใหม่คือ โอ้เพื่อนๆผมเคยเห็นแต่ใน รูป
Oh, whoa, look at that guy.
ยูเรเซีย
ยูเรเซียเนี่ยเพื่อนๆอ่าอ่าพี่พี่จะพี่ตั้งให้ดูหน่อยโอ้เชื่อง
That thing.
มากเลยอะเพื่อน
That looks like the ones that I've seen in like Germany.
ๆพี่ครับผมขออนุญาตดูนะฮะ ตัวนี้เขานี่ตัวใหญ่สุดแล้วรู้ว่ายังใหญ่ได้อีก
เอ่อประมาณหกเดือนครับตัวนี้
พี่ผมขออนุญาตเปิดนะ นี่อันนี้คือตัวตัวจะใหญ่กว่านี้อีกใช่ไหมครับ นี่เพื่อนๆ
Yeah, yeah. I know.
อันนี้คือกระรอกนอกนะฮะใช่ไหม
ครับ
ใครอยากได้นี่ มีที่ร้านนี้ยานะมาได้เลย
Those are like certified
ราคาแบบเป็นไงราคา
สะดุ้งนิดหน่อย
สะดุ้งนิดหน่อยแต่สมเหตุสมผลกับตัวราคาเขานะฮะเพื่อนๆมีตัวเนี้ย ไม่ คือบอกว่ายังไงอะอวดเพื่อนๆได้เลยใช่ไหม
อยู่ในกรง exotic
เนี่ย exotic ได้เลยฮะ อันนี้เพิ่งเดี๋ยวนี้มีเยอะไหมครับที่นี่
ไม่มีหมดแล้วครับ
มีที่นี่นะ
มีที่อื่นด้วย
แต่ก็คือหายากใช่ไหม
ใช่
นี่ไม่เป็นไรเพื่อนๆมาคุยราคาอาจจะสะดุ้งหรือว่ายังไงถ้าถูกคอเนี่ยผมเชื่อว่าพี่ๆเขาพร้อมที่จะ
<laughs> เราเล่นให้เชื่องแล้ว
อ่านี่ฮะ โหเชื่องมากและตัวใหญ่ด้วยนะฮะเพื่อนๆ
มีแดงดำเวียดนาม
แดงดำมีผมเมื่อกี้ผมนึกว่าเป็นดำชน
อ่าอันนี้แดงดำเวียดนามครับ
แดงดำเวียดนามก็มีนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆดูว่าโตใช่ไหมแต่ผมบอกไว้ก่อนที่ร้านนี้เนี่ยเชื่อง ใช่ไหม เพื่อนๆไม่ต้องหาตอนเนี้ยไม่ต้องหาตัวเล็กหรอกเพราะมันไม่มีแล้วหมดฤดูเขา
วันนี้มาตัวเดียวไปเลยทันที
อ่า เพื่อนๆ
แดง เป็นแดงเอ่อภูเขาครับ
อ่าฮะคือมาเนี่ยดูความเชื่องความความขออาหารเขาฮะเนี่ยไม่มีหนีมือฮะผมบอกไว้ก่อน เชื่องร้านนี้เขาจะเลี้ยงกระรอก ถึงจะใหญ่แต่สามารถเพื่อนๆสามารถเอาไปเลี้ยงเนี่ยคือถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยสามารถเอาไปปรับที่บ้านแป๊บเดียว
ครับ
ไปเล่นกับเขาเขาก็เขาก็เขาก็คุ้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
เนี่ยฮะดูเพื่อนๆ ดูผมให้ดูนะฮะเมื่อกี้ตัว
ดูกระเลนกระเลนน้อยนี่
คาเลนก็มีนะฮะคาเลนเนี่ยเหมือนจะกระแตแต่หูมันจะเป็นสีขาวๆหน่อยนะ
จะเป็นกระรอกพันธุ์เล็กสุดของไทยน่ารัก
อ่า อ่าฮะแต่ถ้าเพื่อนๆดูว่านี่นี่ไม่ใช่กระแตนะฮะเพื่อนๆ
มันจะมีหูขาวแล้วหน้าหน้าเขาจะไม่แหลมครับ
นะ หูขาวใช่ไหม มันจะต่างกับกระ
อ่าหน้าเขาจะกลมๆสั้นๆหน้ายาวฮะ
กระกระแตกระแตเนี่ยอาจจะ ยาวๆนะฮะนี่
อันนี้เขาจะปุ๊กปิ๊กน่ารัก
นี่มีมาได้มาถามราคากันเองเปิดทุกวันเพื่อนๆนะฮะผมแนะนำเพื่อนๆดูวิดีโอผมแล้วก็มาเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็สอบถามราคากับพี่เขาได้นะฮะปรึกษาก็ได้ใช่ไหมพี่
ครับ
ไปขอบคุณมากครับ เนี่ยเราก็ไปเดินเรื่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ร้านคุณนิวเนี่ย มี นกใหญ่ ใครหานกใหญ่รู้ว่ารู้ว่านกกลางกลางตอนเนี้ยที่ผมเห็นในร้านเนี่ยมี เอ่อ หงส์หยกแม้ มีทั้งฮอลแลนด์ แล้วก็อังกฤษก็มีก็น่าจะมีเพื่อนๆตอนนี้หงส์หยกกำลังเป็นที่นิยมนะฮะ บอกไว้ก่อนเมื่อก่อนเนี่ยหงส์หยกจะเป็นนกแก้วที่มีที่มีทุก ครัวเรือน แล้วก็อาจจะถูกลืมแต่ตอนเนี้ย พี่ๆเขาบีดออกมาสีสวยๆเยอะแยะมากมายราคายังอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบ
แม่ไม่ต่างอาจจะเดิมเลยฮะราคายังเป็นราคานี้อยู่นะเนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆมาดูได้นะฮะผมดูในหลายๆช่อง
ใช่ครับ
กำลังมาหงส์หยกกำลังมานะฮะเนี่ยแล้วก็ใครอยากได้รถเบิร์ดสีสวยๆก็มีที่ร้านคุณนิวนะฮะ นี่ พี่นิวอยู่อยู่ที่ร้านอีกร้านหนึ่งเหรอใช่เนี่ยอันนี้คือเดี๋ยว คุณนิวอาจจะอยู่ข้างในร้านอีกร้านหนึ่งแต่มาที่เนี่ยมีครบเลยนะฮะเพื่อนๆมาดูนะฮะ เลิฟเบิร์ดสวยสวยงาม forpus มีไหมครับ forpus น่าจะไม่มีใช่ไหมแต่เนี่ย เลิฟเบิร์ดเนี่ยไซส์ไล่เลี่ยกว่าแล้ว forpus แต่ตัวใหญ่กว่า นี่เพื่อนๆลองมาดูสีสวยงามมากมายที่ร้านคุณนิวนะฮะไปขอบคุณมากครับ เนี่ยผมแต่ผมบอกไว้ก่อน ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมก็คือ หงส์หยกกลับมานิยมอีกเหมือนเดิมนะฮะเพื่อนๆเป็นนกที่มี เมื่อก่อนเนี่ย เด็กๆหรือว่าบ้านใครเนี่ยนกแก้วก็ต้องนึกถึงหงส์หยกนะฮะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะฮะ นี่ มาข้างๆนี้ก็จะเป็น นี่ แฮมสเตอร์ครับเพื่อนๆ สวยงาม มีมากมายอุ้ยกระรอกกระรอกตัวเล็กก็มี เอ็น ดี นะฮะเพื่อนๆมาที่เนี่ยมาดูได้เลยนะฮะ นี่มีให้เพื่อนๆได้เลือกเยอะเลยนะฮะ ตรงนี้นะนี่อย่างนี้ก็ กำลังแกะให้ลูกค้าแล้วใช่ไหม
ครับผม
นี่ใครอยากหา ของเล่นหรือว่าของกินเล่นของ น้องที่เป็นฟันแทะอย่างแฮมสเตอร์ กระรอกชูก้า มีมาที่นี่เนี่ยใครไม่อยากเอาหนอนสดหรือว่าอะไรเนี่ยหนอนอบแห้งก็มีแล้วก็เนี่ยนมที่เป็นที่นิยม เนี่ย โคโค่แคทนะฮะใครเลี้ยงชูก้าเลี้ยงกระรอกเนี่ยต้องมีติดบ้านไว้ครับเป็นลูกอ่าเป็นกระรอกเด็กๆนะฮะ มาเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะนี่มีวิตามินวิตามินมีเยอะเลยนะฮะเพื่อนๆอุปกรณ์เนี่ย มีสองร้านเนี่ยนี่ลูกสนนี่ก็สำคัญผมบอกไว้ก่อนเนี่ยวอลนัทก็มีที่ร้านเนี่ยนะฮะ ก็เราเดินไปเรื่อยๆชิวๆแบบนี้ฮะเย็น เย็นวัน วันเสาร์วันหยุดแล้วก็เข้าหน้าหนาวแล้วลมหนาวก็มีมาโชย ปะทะหน้าแล้วเพื่อนๆก็มาเดินเล่นนี่อ้าวกินข้าวอยู่ <laughs> อะไรครับนี่ ผมไม่มาทางนี้นาน เนี่ยหลายอาทิตย์แหละกลับไปเกี่ยวข้าว แล้วผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูเนี่ย ปลากัดยังมีมานะฮะทูโทนหมายถึงไงครับ สีมันจะเป็นสีสองสีเลยใช่ไหมนี่ราคาเขาอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นี่
วันนี้เขาก็มีงานประกวดนะพี่แฮปปี้แลนด์
อ๋อแฮปปี้ที่ไหนครับ
แฮปปี้แลนด์ครับ
แฮปปี้แลนด์โอ้
ใช่ครับ
นี่มีงานประกวด ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าผมอยากอยากได้ประมาณแบบประมาณเลี้ยงเริ่มต้นแต่อยากแบบมีสีแบบประมาณประกวดเนี่ยมีแนะนำให้ตรงไหนบ้าง นี่
เนี่ยครับฮิตฮิตกันเนี่ยครับพวกกาแล็
อ่าข้างบนเลยพี่เนี่ยข้างบนอ่า
นี่กา
กซี่
ใช่
แล็กซี่เนี่ยฮะเพื่อนๆผม
metallic อะไรพวกเนี้ย
เนี่ย อันนี้คือเริ่มต้นสำหรับน้องๆที่อยากแบบเลี้ยงปลากัดแฟนซีสวยๆนะฮะ
ใช่ต้องบอกว่ามีพวกเนี้ยผมว่ามีอนาคตด้วย
อ่า
ไปถึงขั้นจะทำเป็นอาชีพก็ได้ถ้าเริ่มต้นจากกลุ่มเนี้ย
จากจากตรงนี้นะ
ใช่เพราะจริงๆราคาพวกเนี้ยมีถูกกว่านี้ก็มีจริงๆแล้วแต่ถ้าสมมุติพวกเนี้ยจะเป็นอีกเกรดหนึ่งแล้ว
คือผมบอกก่อนมันมันฟอร์มหรือว่าม็อบและแต่ฟอร์มและแต่ม็อบนะเราพูดเนี่ย
เกรดสามขวดพี่ อ่าและใช่แล้วแต่สีแล้วแต่ความความเข้มของของเม็ดสีของเขา
เนี่ยแต่ถ้าเพื่อนๆเริ่มต้นที่ถูกทางมาปรึกษาพี่เขา
อ่า
เนี่ยเพื่อนๆก็อยากจะได้เลี้ยงแบบมีความสุขแล้วก็ไปถูกทาง แล้วก็ต่อยอดเป็นอาชีพเป็นอาชีพได้นะครับ
บางคนประกอบอาชีพได้ ใช่ครับ
เนี่ย ผมบอกราคาเนี่ย ไม่ต่างจากเมื่อก่อนหรือว่าตอนนี้เลยนะฮะเนี่ย ราคาสามร้อยเองฮะ
ไม่ใช่กระแส
ใช่ไหม
ราคาแบบนี้
คือราคาเดิมๆผมเคยเดินฝั่งนู้นตอนวันพุธอะราคาประมาณนี้แหละ
มาตั้งแต่แรกแล้ว ครับ ราคาอยู่ประมาณนี้นะไม่มีขึ้นไม่มีลงเพราะว่าคนเล่นปลากัดไม่ใช่แค่คนไทย
อ่า
คนทั้งโลก
อ่า บอกไว้ก่อน ผมเคยเดินฝั่งนู้น
ญี่ปุ่นซื้อ
อ่าเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยมาไลฟ์สด แล้วก็ยิงตรงไปไปประเทศเขาเลยนะฮะวันพุธเนี่ยเพื่อนๆลองมาดู
ซื้อ ใช่ครับ ใช่
แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ว่างวันพุธวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาตรงนี้ร้านพี่บ่าวเนี่ย
ใช่
มีของให้ดูเยอะเลยนะฮะแล้วส่งต่างประเทศได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
นี่ เนี่ยอ่าผมบอกไว้ก่อนแล้วเพื่อนๆกาแล็กซี่มานะฮะ
กาแล็กซี่ตอนนี้ครับกาแล็กซี่กับ metallic พวก
เอาเนี่ยสวยงามนะฮะ
copper นะพวกที่ออกเป็นสีเหลื่อมๆทั้งหลายนะตอนนี้กำลังฮิต
อ่านี่ มีมีมานะฮะมีไว้ มีไว้ก็เลี้ยงแบบสบายใจมาที่พี่ที่ร้านพี่บ่าวเนี่ยมีมีทั้งแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษานะฮะให้กับน้องๆเนาะ
ไม่ซื้อมาคุยยังดี
อ่าโอเคไปยังไงขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่บ่าวส่งของฝั่งนู้นแน่เลย
ครับผมใช่ครับพี่ขอบคุณครับ
<laughs> โอเคครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะฮะเนี่ยโอ้ร้านพี่ชายมี
สวัสดีครับ
มีปิ๊กมีกระเอ่อมีแพะแคะเหรอเขาเรียกอะไร pygmy
Mini Pygmy
mini pygmy
Mini Pygmy Pygmy
เนี่ยเพื่อนๆผมจะบอกไว้ก่อน เพื่อนๆที่ยังไงอะมีสนามหญ้า แล้วก็ไม่อยากเลี้ยงสัตว์ที่เป็นพวกใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมแนะนำ mini pygmy เนี่ยไปเล่นในสนามหญ้าเนี่ยเป็นเครื่องตัดหญ้าอัตโนมัติให้เพื่อนๆได้เลยนะฮะแล้วยิ่งเพื่อนๆที่เป็นที่ที่มีรีสอร์ทเนี่ยฮะเพื่อนๆแนะนำนะฮะนี่ที่ร้านพี่มนชัยนะฮะอย่างนี้ขายเป็นคู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่อย่างนี้คู่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้คู่ละหมื่นสี่
หมื่นสี่เองครับเพื่อนๆผมบอกราคาไว้ก่อนเนี่ยมีหมื่นห้าขึ้นนะฮะถ้าคู่เนี่ยเด็กๆอย่างนี้นะฮะนี่แล้วก็ลองลองมาดูพี่มนชัยเขาเปิดทุกวันลองมาคุยเนี่ยผมแนะนำว่ามาคุยแล้วก็มาทำความรู้จักเนี่ยอาจจะมีอามีถูกใจก็เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ใช่
นะฮะเนี่ยแต่ผมบอกราคาเริ่มต้นไว้ก่อนเนี่ยเขาจะโตกว่านี้อีกไหมนี่กี่เดือนแล้วครับพี่
ประมาณ
แว่
มีหกเดือนกับสี่เดือนครับ
หกเดือนสี่เดือนแล้วตัวตัวตัวเต็มที่จะใหญ่ประมาณไหนฮะ
ไม่เกินสี่สิบเซนครับ
อ่าเพื่อนๆเขาจะโยโตกว่านี้นิดนึงนะฮะนี่นะฮะผมบอกไว้ก่อนแล้วก็ผมเห็นคลิปต่างประเทศเนี่ยเลี้ยงกันในบ้านเลยนะกระโดดเหมือนน้องหมาน้องแมวเลยนะ
เลี้ยงครับเลี้ยงทำในบ้านเลย
นะ
ใช่ครับ
ต่างประเทศเนี่ยเคยเห็นคลิปอยู่กระโดดแบบเหมือนน้องหมาน้องแมวเลยยิ่งเหมือนน้องหมาตัวไล่เลี่ยกันนะ
ใช่ใช่ <laughs>
เลี้ยงแบบอือ เล่นกันสนุกเลยนะฮะนี่แล้วก็พี่มุนชัยวันนี้ช่วงนี้ไม่มีเต่าเลยครับ
ช่วงนี้ไม่มีเลยครับ ไม่ได้ลงเตา
อ๋อโอเคแล้วก็นี่เขาพี่เขาก็จะมี sugar ผมบอกให้ก่อนนี่ sugar ดำก็คือ normal เหรอ
อ๋อ sugar โต วันนี้ส่วนมากมี
sugar โต
sugar โตครับวันนี้
อ๋อเนี่ย
ตัวละหกร้อยสองตัวพัน
เนี่ยเพื่อนๆอยากเอาไป
เพราะพัน
เพาะพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเพราะ sugar เนี่ย กว่าที่เขาจะพร้อมผสมพันธุ์เนี่ยปีหนึ่งขึ้นไปซึ่งถ้าเราซื้อเด็กๆอย่างนี้มันอาจจะนาน
ใช่
ลองมาดูที่ร้านพี่ มนชัยนะฮะเนี่ยราคาเนี่ย สองตัวพันเองนะฮะเพื่อนๆมายังไงขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราแวะมาเรื่อยๆนะฮะนี่ช่วงนี้เด็กๆกำลังสอบ นี่แล้วก็บอกไว้ก่อนเลย ปลากัดเนี่ยเป็นที่นิยมนะฮะขออนุญาตหน่อยนะมาดูอะไร
มาดูปลา
ที่โรงเรียนอะไรเนี่ย
สุรศักดิ์ครับ
โอ้เรียนแล้ว เสียหายเลยสาวชอบว่าเนี่ยเลี้ยงปลากัดเนี่ย มีปลากัดอยู่กี่ตัวที่บ้านมาขยับขยับนี่ ฮะ
ซื้อมาหนึ่งตัว
หนึ่งตัววันนี้เหรอ
ใช่ครับ
เป็นสีอะไร
สีเขียวครับ
สีเขียว นี่ราคาเท่าไหร่
สองร้อยครับ
นี่ราคากำลัง เหมาะเลยนะฮะแล้วทำไมมาสามซื้อสองซื้อหนึ่ง <laughs> ลองไว้ก่อนนะ นี่แล้วก็นี่ก็มาดูอุปกรณ์ใช่ไหมที่บ้านมีโหลยัง นี่มาดูนะฮะบอกไว้ก่อนปลากัดกำลังกระแสรถถังเป็นเหตุใช่ไหม บังลี่เป็นเหตุนะ <laughs> ยังไงขออนุญาตลง YouTube นะขอบคุณมากครับนี่ช่อง Dony Bmy D O
ดีโอ
นะฮะพี่ขอบคุณครับเนี่ยไปขยับขยับหน่อยขยับหน่อย sorry sorry D O N Y B M Y เคาะหน่อย space B M Y ครับนี่น้องๆจากสุรศักดิ์มนตรีคนอื่นเขาเตะบอลเรา เราประกาศใช่ไหมใช่ครับเข้าไปเลยครับ
ติดตามติดตาม
นี่เอาเลยนี่ฮะนี่ฮะมีเดี๋ยวลงให้นะขออนุญาตลง YouTube นะขอให้มีความสุขการเลี้ยงปลากัดนะครับ นี่ขอบคุณครับ ไปวันนี้มาแรงอนาคตจะเพาะพันธุ์ไหม เพาะพันธุ์อ่ะเสร็จมีที่ขายยัง นี่จีบพี่เขาก่อน <laughs> โอเคโอเคทุกอย่างมันทำได้เชื่อโอเคลองเลี้ยงก่อนศึกษาให้ดีไปนี่ร้าน ฮานเราวันนี้มีอะไรเนี่ยโอ้โหทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ยนี่ของเฮียเขาใช่ไหม
วันนี้วันนี้มี มีเป็นไซส์ประมาณสามเดือนถึงห้าเดือนตัวเล็กๆหมดไปแล้ว
ไซส์ ไซส์สามเดือนถึงห้าเดือนผมบอกไว้ก่อนนะใหญ่มากเพื่อนๆ
สามเดือน
นี่ไอ้นี่โชคใช่ไหม
โชว์อยู่ข้างล่าง
โชคอยู่ข้างล่างเอ้าเหมือนโชคเลย
ร้อน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเอาออกก็ได้ฮานเนี่ยเอาแนวทางเนี่ยโชคมาแนวทางกระรอกคือยังไงเพื่อนๆถามว่า เอาอย่างนี้ก่อนเอาจากผู้ขายจริงเลยนะฮะ เพื่อนๆถามว่าตอนนี้กระรอกมีไหมมี
มีแต่ว่าตัวเล็กมันจะแพงส่วนใหญ่หน้าร้านจะไม่ค่อยมีมาเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวเล็กลูกค้าจะซื้อที่อยุธยามากกว่า
เอาแบมือไหม อ่าอ่าให้น้องเดี๋ยวอ่ะ เอาเลยเอาเลย
ระวังรถเข็นนะครับ
ครับ หยิบไหมหยิบไหม หยิบเลยครับเนี่ยรถเก่ง
เดี๋ยวให้รถเข็นไป
อ่า
ตัวเล็กส่วนใหญ่ตัวเล็กส่วนใหญ่จะที่บ้านลูกค้าจะให้ส่งจากที่บ้านมาซะมากกว่า
อาหาร เอาเอาให้น้องเล่นอ่ะอ่ะมาแบมือ แบมือ เนี่ยฮะคือความเชื่อง
อย่าบีบท้องนะอย่าบีบท้อง
ให้น้องไต่อย่างเดียว <laughs> กลัว
ไม่ต้องกลัวหรอก
แค่แค่ มันไม่จักรจีอย่าสะบัดเดียว <laughs> น้องก็เจ็บนะ <laughs> อันนี้คือความความรู้สึกแรกๆอันนี้ไม่เป็นไรเนี่ย
ครับ
น้องเขาจะใจดี
ดูช่องพี่ประจำ
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
น้อง สวัสดีครับพี่
<laughs> ครับสวัสดีครับ เนี่ยแล้ววันนี้มาซื้ออะไรครับ
มาเดินเล่นครับ
อ๋อโอเคโอเคครับนี่อากาศเย็นๆสบายๆขอบคุณมากครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้ตัวเล็กก็พอมีอาทิตย์ละเจ็ดแปด
นี่ นี่นะ เดี๋ยวลง YouTube นะครับ อะไรนะฮาน
ช่วงนี้ตัวเล็กก็พอมีอาทิตย์หนึ่งเจ็ดแปดตัวแต่ว่าส่วนใหญ่จะขาย จัดขายส่งที่บ้านซะซะส่วนใหญ่
อ่าฮะจะไม่มีหน้าร้านมา
หน้าร้านจะมีก็จะมีมาขาย ที่ว่าเหลือจากที่บ้านแล้วก็จะเหลือประมาณสองสามตัวก็หมดไปแล้ว
ครับผม ซึ่งมันเป็นปกติของมันในรอบปีนะฮะเพื่อนๆ คือช่วงนี้ ผมบอกไว้ก่อนว่ามันมีแต่ราคามันค่อนข้างสูงอันนี้คือพูดตรงๆถ้า
ถ้าอย่างถ้าอย่างพวกนี้ไม่แพง
เออ คือและแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้เนี่ยมันก็จะมีขนาด สามสี่ เดือน
ใช่ก็คือสำหรับคนที่ว่าชอบจะเอาไปฝึกก็ฝึกได้แต่เออว่าสำหรับคน
เนี่ย อ่า
อ่าจะเอาไปเลี้ยงผสมพันธุ์ก็ได้
อ่าฮะ
พี่พี่จับได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับเบาๆครับ
แล้วก็สำหรับแบบว่าสายทำบุญเขาจะซื้อไปปล่อยก็ก็รับออเดอร์
อ่า
ตัวใหญ่อยู่
เนี่ยเนี่ยอันนู้นดีกว่าครับ โชคเนี่ย อย่างนี้อย่างนี้คือ เราเพื่อนๆลองมาดูแล้วกันนะฮะที่ร้านฮานนะฮะ นี่ ไป ฮานขอบคุณมากอย่างนี้ขอบคุณมากครับ
แล้ว
<laughs> เป็นห่วงเป็นห่วง
พวกพวกนี้รับออเดอร์ตัวใหญ่สำหรับคนจะสายบุญจะไปปล่อยก็ก็รับตลอดอยู่ครับ
อ่าแล้วถ้าเป็นพวกเนี้ยมันจะไปฝึกเลี้ยงกันยังไง
ฝึกได้ครับก็คือจับเล่นกับเขาบ่อยๆป้อนเล่นกับเขาทุกวันสำหรับคนที่ว่า
อื ม อืม
ถ้าว่าอดใจรอไม่รอตัวเล็กก็ก็เลี้ยงไซส์อย่างเงี้ยไปครับ
อืมเนี่ยฮะเนี่ยยัง
หรือไม่ก็ถ้าบางคนเขาก็จะซื้อตัวพ่อแม่พันธุ์สองตัวผสมพันธุ์เพราะว่าตอนนี้ลูกมันจะแพงอย่างสมมติเดือนเนี้ยเอาไปซื้อไปสองตัวผู้เมียใช่ไหมแล้วก็ไปเข้าคู่อีกประมาณสักกุมภาก็จะได้ลูก
อ่า อ่าเนี่ยฮะเพื่อนๆ
สำหรับสำหรับคนที่ว่าไม่ไม่สู้ราคาตัวเล็กนะ
อ่าแล้วก็เพื่อนๆก็มาปรึกษามาคุยกับฮานได้นะฮะเสาร์อาทิตย์มีมาอยู่ที่ร้านตลอด
ช่วงนี้ช่วงช่วงนี้จะมาแค่วันเสาร์
วันเสาร์อย่างนั้นนะเนี่ยเพราะ
ซะมากกว่าวันอาทิตย์ไม่ค่อยมาทั้งวันไม่ค่อยมีของ
ก็มามาคุยนะฮะนี่ อ่ะ
มาถ้าวันเสาร์จะมากกว่า
อ่ะ
วันอาทิตย์จะหยุด
อ่าขอบคุณครับ เนี่ยฮะโชคไปแล้วมา โชคมา มา เอ้ยเอ้ยเอ้ยแสงแสง จำได้ปะเนี่ยอ่ะให้เล่นก่อนให้โชคเล่นก่อน ผมบอกให้ก่อนเนี่ยเนี่ยให้โชคเล่นก่อนเนี่ยเพื่อนดู ไปไหนเล่า ไปไหนเล่า ไปไหนแล้ว มาขึ้นไปข้างหลังไหมไปเที่ยวข้างในป่ะ ไม่ได้ดีกว่า <laughs> ไม่ได้ดีกว่า เนี่ยฮะนี่คือความเชื่องของน้องนะฮะถ้าเราเลี้ยงทุกสัตว์เลี้ยงนะฮะเราเลี้ยงแบบจริงใจแล้วก็ดูแลเขาดีเนี่ยเขาก็จะมีความสุขเราก็จะมีความสุขแล้วเขาจะตอบแทนให้เราด้วยการเนี่ยฮะเนี่ยอยู่บนบ่าเห็นไหม เห็นไหม เขาชื่อน้ำโชคจ้ะ
ยี่สิบสามปีแล้ว
นี่อายุยี่สิบสามปีแล้ว อยากจับไหม ลองดูไม่กัดจ้ะแต่แต่ไม่ต้องไปแตะแรงอ่ะไม่เป็นไรครับเขาจะดมดม นี่
ตอนนี้เจ้าว่าดำดำก็ยังมีอยู่นะก็ลองดำ
อ่า ไป ไป ก็ไปก่อนนะนะ ไปครับขอบคุณครับ เนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินต่อข้างในเลยนะเพื่อนๆเนี่ยตลาดก็เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย นะฮะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย ตรงเนี้ย ใครอยากได้ปลากัดก็มาร้านพี่ตุ๊กๆนะฮะเนี่ย เบต้า เนี่ย ตอนเนี้ย อุปกรณ์ครบเนี่ยเพื่อนๆมีเนี่ยอย่างไม้ล่อปลากัดเนี่ยมีทุกขนาดทุกไซส์ราคาก็ต่างต่างกันไปนะฮะเพื่อนๆก็เดินมาเรื่อยๆนะฮะตรงนี้ เราก็จะไป ดูโซนสวยๆงามนะฮะนี่ นี่ อันนี้ก็ร้านเอ่อ Family Rabbit ซึ่ง ก็จะมีพวกเนี่ยวัยรุ่นกำลังนี่สวัสดีครับดูลูกค้าก่อนได้ครับนี่เนี่ย ก็จะมีพวกงู เอ่อ exotic ใหญ่ๆนะฮะไม่มีพิษไม่มีภัยนะฮะนี่ดูความสวยงามนะฮะ นี่ผมให้ดูเลย นะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยหรือไม่ว่าใครอยากได้ปลากัดตรงนี้เพื่อนๆลงที่ผมบอกลงประตูสามเหมือนเดิม แล้วก็มาเนี่ยที่ร้านพี่เขาเนี่ยฮะมีทั้งปลากัด ปลากัดกัดเก่งปลากัดหม้อมาเลยลูกละ ร้อยบาทเองนะฮะนี่เพื่อนผมให้ดูเพื่อนๆมาแบบสบายๆไม่ต้องซีเรียสเอามาดูเลงไว้ก่อนผมบอกแนะนำวิธีปลากัดแล้วก็ขออนุญาตพี่เขาบอกว่านี่ครับผมขออนุญาตเอาอันนี้ออกเนี่ยเพื่อปลากัดมันต้องอย่างนี้เพื่อให้ดูว่าครีบเขา เป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำได้แต่เพื่อนๆต้องบอกพี่เขาก่อนนะฮะเนี่ยอย่างนี้เนี่ยผมให้ดูเลยเนี่ย อันนี้คือปลากัดหม้อนะฮะเพื่อนๆ เนี่ยถ้าเพื่อนๆพอใจ หรือว่ายังไม่ถูกใจก็เอาเก็บไว้ที่เดิมแล้วก็ลองเล็งตัวใหม่ๆซึ่งมีหลากหลายเลยนะกัดเก่งเนี่ยราคาตามป้ายนี่เลยเหรอ ร้อยห้าสิบเองเหรอ เนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆก็มาดูซึ่งเลขสามเนี่ยเป็นเลขสายของของปลานะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ราคาไม่ใช่อะไรนะฮะซึ่งเป็นสายที่ว่าเพื่อนๆลองดูว่าถ้าซื้อ อ่าคลองข้อใช่ไหมเพื่อนๆลองดูว่าถ้าเพื่อนๆเห็นว่าตัวนี้สวย จดใบอ่าเบอร์สามใช่ไหมเพื่อนๆเอาลองไปกัดรู้ว่าสวยงามเพื่อนๆอยากมาซื้ออีกเพื่อนๆก็บอกเนี่ยอยากได้ เบอร์สามมันก็ง่ายต่อการซื้อนะฮะร้อยห้าสิบเองนะฮะเพื่อนๆนี่หรือไม่ให้อยากได้ปลากัดจีน ปลากัดแดงๆปลากัดสวยงาม เนี่ยก็มีนะฮะเพื่อนๆบอกไว้ก่อนเลยเนี่ย อ่ะฮะ ผมให้ดูสวยๆนะฮะเนี่ยพี่เขาก็อยู่ที่ร้านประจำนะฮะเพื่อนๆมาไม่ต้องห่วง มาเจอให้คำปรึกษาได้นะครับขอบคุณมากครับพี่ นี่เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยผมก็จะเดินพาเพื่อนๆไปโซนที่เราเคยเดินอยู่เรื่อยนะฮะเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเนี่ยเพื่อนๆเห็นนะซูชิบ้านเอ่อซูชิไข่หวานบ้านซูชิ เพื่อนๆก็ลงประตูสามนี่เห็นง่ายๆก็จะเป็นโซนที่ผมพาเพื่อนๆเดินเนี่ยอย่างร้าน บางยะ ก็จะมี อุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแม้นะกรง เนี่ยฮะ มี แล้วก็นี่ผมบอกไว้ก่อนอันนี้กรงสำหรับนกเสียงนะฮะเพื่อนๆเคยเห็นเคยเห็นสารคดีตรงเวียดนามหรือจีนอ่ะมันจะเป็นทรงจีนนะฮะซึ่ง จะใส่ นกที่เป็นเสียงพวกโรบงโรบินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่แบบนี้สวยงามหรือว่าเพื่อนๆบอกจะใส่ นกกรงหัวจุกก็ไม่ผิดเนี่ยมีความสวยงามหลากหลายเลยนะฮะตอนนี้นะฮะเพื่อนๆนี่ผมให้ดูเลยนะฮะเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะฮะ นี่มาใครอยากได้อะไรก็มาดูแล้วก็นี่เพื่อนๆดู ร้านพี่บัตรนะฮะ ผมบอกไว้ก่อนแกจะหนีแล้ว แก แกจะหนีแล้วแกขี้โม้แล้วฮะเนี่ย เนี่ย พี่บัตรสวัสดีครับ เนี่ยเดี๋ยวเราแวะแวะพี่บัตรเลยแกขี้โม้อะไรพี่บัตรสวัสดีครับ
เต็นท์วันนี้หมดแล้วไปขายสามร้อยห้าสิบเซลล์
เนี่ย
หมดทุกกรงด้วย
หมดหมดทุกตัวเลยอ่ะ
ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างไปเอายายโจมาก็หมด
ทำไมเป็นอย่างเงี้ยแล้วตัวอ้วนอย่างเงี้ย
เปิดไปสองพันห้าเมื่อกี้เขามาต่อสองพันสามเชื่อง
อ่าอย่างงี้หมดหมดก็คือหมดพวกไอ้โมซาอิหมด
หมดทุกอย่าง
และถ้าลูกค้าอยาก
เขามาจากไกลๆก็เอาให้ได้
และลูกค้าอยากได้เนี่ยบอกให้พี่บัตรวิ่งไปหาไปซื้อได้ไปหาได้
จัดให้ได้ ได้ได้ เมเมเรามีคลังแสงอยู่
อ่า ตอนนี้ราคาเป็นไงบ้างเนี่ย
วันนี้โดมอนให้สามร้อยห้าสิบ
ดอมอนสามร้อยห้าสิบทำไมลดลงเลย
เฉพาะอาทิตย์นี้เพราะมันไม่มีอะไรจะขายก็เลยเซลล์ให้
เออฮะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้สองพันห้าสามตัวตัวโมซาอิ ให้ลูกค้าไปสามตัวเลยมาจากนครสวรรค์
อ่า เนี่ยฮะเพื่อนๆ คือเพื่อนๆมาเช้าๆนะอย่าทำเหมือนผมนะ
นี่ถ่ายถ่ายได้ในกรมเก่า
มาตอน มาตอนตอนบ่ายๆเนี่ยจะหมดคือหมดก็คือหมายถึงว่า
หมดของจริง
เพื่อนๆ